นี่
สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องฟลุ๊คขวัญใจลำเพลิน Official ฮะ อีหยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องอยู่ของอาดาลำเพลินอ๋อ ไม่เนี่ย
Official
อ๋อไม่เช้านะคะ
อุ้ย
วันนี้เราก็จะมาทำการจุด
บังไฟตะไล
บังไฟ
บังไฟหน่อยกันนะครับ เพราะว่าถ้าต้องเฮ็ดเท
ขอฝนหรือขอหมอก
บอฝนพอแล้ว
หมอก ฮะหมอกพอแล้วเอายังฝน
พอแล้วค่ะฝนแล้ว ฝนพอแล้วนะคะบอเอาแล้ว
อุ้ยจังแมนสรรหา
เรียนแล้วก็สิพากันเก็บอยู่ด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
มันย่อยสลายได้ไม่เป็นไรหรอก เออให้มันแตกซื้อมือซะเด้อ
อุ้ย
โอ้ย ด้าน
มันอ่อนมาทางนี้ไง
เราจะถือเฉยๆนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ข้าเสียมาจุด
ฮะ
ข้าเสียมาเป็นนางไป
เออ ปักเสื้อผมนั่งยก
นะคะพ่อแม่พี่น้อง
นะคะ
นะคะ กินอิ่มๆแล้วมายางเล่นเนาะหงุดไหล
เออ เอา
อุ้ยยังสวยอันเนี้ย
ว้าว
เลิศ
อุ้ยเนาะ
ปักแนวสูงๆ
เดี๋ยวไปถ่ายมุมไก่ดีกว่า
พูด
ฮะ บอไก่โพด
มาตอนมันจุดแรกมันเหมือนกี่ดินเนาะ
โอ้ย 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 โอ้ย
มันก็มึนหมดออกมา
ปี๊ด
แต่เธอแหนหรือเปล่าเธอปักลงแหนเกินไปหรือเปล่าไม่เลยบดติด
แน่นเกิน
ข้าต้องถือใส่มือ
แล
บ่เลยนะคะน้ำเราเลียนแบบ
ต้นกล้วยนั่นนะต้นกล้วยนั่นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะต้นกล้วยน้อยนั่น
ยาถอยมันเกิด
บอปักให้มันลอยขึ้นซื่อๆ
ปักลง น้องแค่คนผ่านทาง บ่มีอิหยังให้อายได้หา
Oh my god
มันไม่ตรงให้วะ
อะไรมันไทยมาบัด เออมันก็ตรงเท่านั้นละพี่
รีวิวของเล่นเด็กยุค 90
น้องจึงให้มา สะดึงใจจาง ใจน้องดวงนี้
นี่
มาลองจุดดู
ของเล่นยุค 90 นี่หลีเด้นี่ ใครไม่รู้จัก ถือว่า
เชย
เชยบ่พ่อเด้ น้อยพร้อม เด็กน้อยพร้อม แต่ว่าความอันตรายมันไม่เท่าไหร่หรอกไอตัวเนี้ย
เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อย
ให้เล่นได้อยู่
อียังสูงอ่ะ
เอ อ
ลองผู้ชายนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ
แต่บางอันมันก็ไม่แตกขึ้นข้างบนนะ มันแตกข้างล่าง
กับเฝ้าจุดเฝ้านี้ ตัววีดปังนะมันมีไอ้มีท่อนวีดอยู่แล้วเฮาหนีทันเพราะมันสิบ่ปังเลย
อุ้ย
เอ้ย
มาปะพอแล้วคะเมื่อยแลน
<laughs> อีแหล่น่ะมัน
เมื่อยแลน
ถอดรองเท้าดีกว่า
ขยัน
รองเท้ามันสะดุด
โยนทิมให้มา
สบายจ้า
สะได้จ้าใจน้อง
แลแลแล ลองสองอันที่เดียวดู
บ้า บ้าแต่ว่าเห็นเด้ บ้าแต่ว่ามันเห็นเด้
<laughs> บ่
เข้าใจ
มันบ้านนี่หมายถึงยะท่านะว่าซั่น
แบบปะสิบ่ะ
อืม ไปเบิ่งทางฝั่งพู้นก่อน
อุ้ยหอยอยากอาบน้ำแล้ว
เด็กน้อยต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่เสมอ
เฮ้ย ผู้ใหญ่ตรง
เออหนีหนี
มันตีตาเจียว
ไม่แตก
<laughs> เป็นไง
มึง
ฮะ
บ้า
<laughs> เห็นอยู่เนาะว่ามันกำลังจุดชนวนอยู่
เพื่อนพี่น้อง มันแทนที่สิเด้
เฮ้ยตอนแรกกูคิดว่าไม่ติดด้านหนึ่งอะ
มันแลนมาหาคนมา
ติดติดถ้ามันอยู่ใกล้กันติดอยู่แล้ว
แล้วไอ้หนึ่งมันไม่แตก <laughs> หินกระเด็นใส่เลย
เธออะไรเห็นจะมือขีดินกับแม่ตาย
เออเออคือใส่คือบ่ใส่เกิบดีๆ
ไม่มันวิ่งไม่ทัน
มือเกือบมือ
มัน
มื่นเกิบ
หย่อนเกือบ
มืนเกือบ
หัวซัก
อย่างเหยียบแก้วใส่อยู่บ่เกือบ
มันมืนแล้วมันบ่ไม่แก้วดอกไง
โอเคเอาละรู้ยานเนาะ
พ่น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 ปีนไปปักอยู่ยอดถนนน่ะ
ก็เกินไป
ให้น้องในเกิดต่อ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
<laughs> หาเรื่องอีหลีว่ะ
เหยียบยาง แบบสวยวะ ตรงที่ดี
ที่ลี่ เพลงอะไรวะ
เออว่าเขาน่าสิมีบั้งไฟคือจั่งอยู่งานเนาะบั้งไฟกาบกล้วยบั้งไฟท่อน้อยอะ
เฮ้ยร้องเพลงนี้
บั้งไฟที่แบบ
สาวยโสธร
ขายตามงานบั้งไฟแหม
ใจคำพรยืนจุด
ซีในฟ้าฟ้านบอก
เออ
พ่อ PPC เหรอ
บั้งไฟ
เออ นั่นล่ะบั้งไฟ
มึง สาวยโสธรใจคำพรยืนจุดบั้งไฟ
เคยเล่นกับอ้ายปีกลายจุดแตกใส่มือ
งานบุญบั้งไฟวิมานสวน
วิมานสวนแหง แงนเบิ่งขี้ฟ้า แงนเบิ่งต้นมะขามบังไฟเหียบ
ขี้ฝ่าคืออะไรอ่ะ
ขี้ฟ้า
หมายถึงขี้มือเหรอ
ขี้ฟ้า
อ๋อ
อีกตั้งหลายหน่วยกลับวัดตอนนี้ก็ประพาดาไปนอนได้เลยนะคะนี่ตอนนี้
เฮ็ดเป็นจุ่มห้าอันรวด
อุ้ยมันจะติดกันเหรอ
เนาะ เรียนนี้คนละทางนะเฮานี่
เอ้า <laughs> เออ
แปดคนละทางสิ
แปดอันแปดทิศ <laughs>
ตาย ขนาดมันจออันนี้ยังเก็บใจคน
บ่มันขึ้นเทิงอยู่ แต่ถ้าเกิดอันนึงไม่ขึ้นนี่คือติดยังไงก็ติดลวด
เอาบ่ได้บอก
หลบรถเด้อหลบรถเด้อระวังรถเขาพัน
ไม่จริงรถต้องหลบเรา ว่าเลยนะคะบ่เป็นน้องแต่รถพวกเราน่ะ
คัน
เดี๋ยวเก็บขยะน้ำเด้อห้อง
รถ
เออเก็บอยู่แล้วล่ะ
คันรถเขาพังขึ้นมานี่รับผิดชอบบ่ไหวเดะ
ถ้าถูก ประกันมาค่ะ
มัดยางใส่กัน <laughs>
มันมีอย่างเว้ย
เครือไม้นั่น
อืม
มันจั่งปลอดภัยถ้าว่ามัดใส่กันนะ
นี่บ่เหรอ
อยู่หัวนั่น
จูใส่หัว แต่ว่าไว้น้ำกันอีกแล้วตัว
ทุกคนอย่ามาม่านะ
นี่รถยาน
ไม่มีใครมาม่าหรอกตอนเนี้ย
คนอื่นเขาก็เล่นกัน ใช่ไหม
ถ้ามาม่าก็อย่ามีบุญบั้งไฟสิ
จับให้หน่อย จับให้หน่อย
เดี๋ยว
ทีลี่ทีลี่เอ้ยทีลี่ทีลี่
มันต้องจุ่มชนวนเข้าใส่กันเดะ
เดี๋ยวดิอย่าเพิ่งจัด
เดี๋ยวก็บักอามเห็นคนงามเล่นบั้งไฟ อายเลยไปเล่น
หมุนดีๆเห็นไหม
สาวยโสธร
ใจมองยืนจุดบั้งไฟ จุดไปจุดมา
เคยเดินเคียงไอ้ปีกลาย
อุ้ยไอ้ต้นกล้วยเห็นกล้วย
งานบุญบั้งทิน บั้งทินคืออิหยังวะบั้งทิน
งานบนบั้งไฟ
ไม่รู้
วิมานส่วนแหน
นี่มาสอดเขานี่
แหนเบิ่งหน้าผู้องค์ขันค่า
เออ เออนั่นล่ะ
แต่บ่เห็นแฟน
แล้วก็ดัดจุ่มใส่กัน
หัวใจ ใส่บั้งกระโพก
ไม่เข้ากันเลย
ไม่เข้ากันจริงๆ
บ่ถ้าเกิดเรียงรายกันจั่งซี้มันสิบ่อันนี้กันเดะ เราต้องจุ่มให้มันแบบ จุ่มเลยแหม เออ เซียนพลุเก่าเดะนี่
ความพยายาม
มันจุ่มจะสมีละ
ส่ำนั้นก็ส่ำนั้น ลามอยู่ดอก ขอแค่ว่ามันติดติดกัน
ต้องมีแจกคนบางอัน
มันไม่พร้อมกันหรอก แต่ว่ามันน่าจะขึ้นอยู่ ตั้งซื่อซื่อเด้อแหละ อย่าเสียบเดะ บ่ขึ้นเดะ <laughs> ระวังระวัง <laughs> มันคือตั้งท่าโดนแท้วะ <laughs>
ตั้งการ์ดบอกเรื่องใด
มันมาอยู่
เออ เออ บ่ขึ้น ติดทุกอันนะ แต่
สาม
ทีละหนึ่งทีละหนึ่ง
เปิดละ
อ้าวอันนึงไม่ติดเหรอ อีกอันนึงไม่ติดอ่ะ
สักระยะก่อน
ไม่ติด
เออ โอเค
ไม่จุดหรอก <laughs> กลัว
ฉันจะทำอะไรที่นี่
จุดเรียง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 ไปเลยไหม
เออ ก็ตั้ง
แกะให้หน่อยพวก
อุ๊บ ก็ทันที่สิวางของไว้ก่อนเด้เนาะ
ย่านเสียบ่
อืมย่านเสียตัว
เราต้องปักใจหน่อย
นะคะพ่อแม่พี่น้องมือเขาจะมารีวิวเพียง
ของเล่นในตำนาน
บังไฟ
เราฟังสิ
บังไฟหน่อย
อ้าวดึก โอ้ยมันยืด
เดี๋ยวหักซะเลย
หักกี่แล้ว
ค่อยๆแกะ
ดึง
พูดเอา อีกด้านหนึ่งสิ
บังไฟที่ลี่
อ้ายมีเจ้าของ แต่น้อง
กระเซิงคือเก่า
เก็บ
ฮะ แล้วไง
เดี๋ยวทัวร์ลง
โอ้ย เรื่องธรรมชาติ เอ้า
แกให้หมด
มันเป็นเรื่อง normal ใช่ไหม แต่น้องอาคือ
บ่เชื่อดอกว่าไผอยู่วงหมอลำแล้วบ่รู้จัก อันนั้นกับอันนี้
อันไหน
<laughs> ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อค่ะ
ไม่เชื่อจริงๆ แล้วก็ไม่เชื่อว่าใครจะแบบเรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
นี่ไง
คันบ่อยู่วัดอ่ะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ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 
เอ้า อันนี้
โฟก ไม่เชื่อว่าคุณรักจริงหากคุณรักจริงอย่าให้ทิ้งเมียคุณมา
หากคุณรัก หากคุณรักจริงจริงอย่าคุณมา อย่าอะไรนะ
อย่าเธอดูเรียบร้อย
เขาบ่ได้บอกว่าเขาเศร้า
เอาเลยเนาะ
คือปากห่างแท้แหละสิแล่นทันติ
จุด
ระยะประชิดเลยนะ
เธอก็จะเลี่ยงกันแล้วก็เธอก็จุดลายไปเลยไหม
ก็ห่างเนี่ย อันนี้แล้วก็อันนู่น
จุดที่ด่านบ่
อ้า ลม
ลมลม ลมพัดพัดตอง
ได้ทุกเพลงอีหลีเนาะ
ไหลตามคลองบ่จบ
จบบ่ <laughs>
ผู้ลานผู้รี
โอ๊ย
ดังมาวีดบึม
วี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 
สันสัน
บ่ลมมันพัดมันคุมยาก ทีละอันคือเก่านั่นล่ะแหละ
ก็ใช่ไงก็วิ่ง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 มันจะได้ไม่ต้องยากไง โอ๊ยลม
เกิดอะไร
โอ๊ย
ความรักเรา
ลมมันมาน่ะ
แล้วละลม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 ตีบ่าพาบ้าบือบือ
ทำไมนานจังกี่นาทีน่ะ
12
ปวดขี้อ่ะ
ทายไปโหลด
โอ้ย
เธอเขากลัวเขาได้ไปก่อนนะเขาปวดขี้มากเลยอ่ะ
โอ๊ย
เขาปวดขี้มากเขาไม่ไหวแล้ว
นั่นน่ะนะเขาไปดงมั่นนะ หลังก่อไผ่นะ
บ่ได้สร้างสิมาเห็น
ไหนช้าง
ไม่ใช่เลยนะแล้วหลบมาทางนี้ด้วยเว้ยประเด็นนะ
กรีดทำไม
มันเลี้ยวไปไอ้หยก มันเลี้ยวไปไอ้หยก
ฉันหลบหลังเธอไงฉันนึกว่ามันสิมาหานี่ ขี่กูเลยสิแตกทำหางเลย
เอา ขึ้นโดงอยู่
หยกมาแล่นไปแล้วมาดิ มา
รีบจุด
ปุ้ง
ป้าแก้วป้าแก้ว อุ้ยเจ็บท้องมากเลยพ่อแม่พี่น้องมาหันข่อยเรียนคือจังหลบอยู่หลังฟุกแต่ว่ามันเจิดมาหาข่อย ทำไมไม่แตก
มันไม่ขึ้นอ่ะมันแน่นเกินไปเหรอ
ก็ปักแน่นเกินไง แรงดันมันบ่ได้หลายปานนั้นแค่กระดาษพันรอบสองรอบซื่อๆ
ขอให้มันรวมๆให้ยุทา
เออ แตกใส่มือก็บ่บาดเจ็บสั่นดอกเดะชานิดหน่อย
หรือเปล่า
จริงๆเคยแตกใส่มืออยู่
เมื่อยเหาะนี่เมื่อยอะ
เบื่อการแล่นอันนี้เข้าไปจุด
ปวดขี้ ไม่ไหวแล้ว
ขึ้น
ไม่หมายถึงนี่ปวดขี้ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วไปแล้วนะ
อีกอันเดียวอีกอันเดียว
โอ้ยคืนแบบช่วงวะ
ใช่ใช่
ใส่ใจ แล้วห่อเก็บอันนี้ เตรียมตัวเก็บพ่อไม่น้อง
โอ้ย
สมองตัวคือทำผิดไปนะปะ
บอกแล้วระดับฝีมือนางแหล่จั่งใดก็
บอกแล้วแม่นบอกว่าเลือกคนหล่อความเสี่ยงมันหลาย
ทำผิด แค่ครับพี่น้องคลิปนี้เดี๋ยวลงไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย
ก็พี่